Good morning ค่ะ เช้าวันที่ 3 นะคะของการอยู่ประเทศศรีลังกา วันนี้ เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหากาแฟกินกันก่อนที่ ร้านกาแฟแถวๆในเมืองแคนดี้เนี่ยแหละ แล้วก็จากนั้นนะคะหลังจากกินข้าวกินกาแฟอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่เมือง นูวาราเอเลีย ประมาณนี้ก็คือขับรถใช้เวลาขับรถประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงที่เมืองนั้นแล้ว เขาบอกว่าเมืองนั้นอ่ะเป็นเมืองที่อังกฤษอ่ะเคยมายึดครองใช่ไหมมันก็จะมีทัศนียภาพบ้านเรือนอะไรเงี้ยกลิ่นอายคล้ายอังกฤษอ่ะเราต้องไปดูว่าเป็นยังไง เมืองนี้นะคะมันเป็นเมืองหุบเขาอ่ะเมืองแคนดี้อ่ะ มันก็บ้านเรือนจะอยู่ตามเขาตาม ไหล่เขาต่างๆนะถนนหนทางมันก็จะเลยมันจะเล็กๆแบบเนี้ยแล้วก็จะเป็นแบบขึ้นเขาลงเขาไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้เขาสูงนะก็คือขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเป็นเนินเป็นเขาเป็นอะไรเงี้ยซอกซอกแซกอะไรแบบเนี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินลัดเลาะอยู่ บนฟุตบาทในเมืองแคนดี้เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศในเมืองนะคะว่า เมืองเขาเป็นแบบไหน ประเทศศรีลังกานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เวลาถ้าเราไม่ได้เช่ารถอะเวลาเดินทางภายในเมืองนะเขาส่วนใหญ่ก็จะใช้ รถตุ๊กๆเดินทางโดยรถตุ๊กๆเนาะ ส่วนแท็กซี่อะไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถตุ๊กๆเนี่ยอย่างเงี้ยคันน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็พวกรถยนต์เขานะคะ จะเป็นรถยนต์แบบคันเล็กๆอะซะส่วนใหญ่นะรถคันโตๆบานๆนะไม่ค่อยเห็นเห็นแต่คันแบบป๊อกๆเหมือนที่เราเช่าขับ แต่ถ้าเดินทางระหว่างเมืองนะคะ ก็เขาจะใช้เป็นพวกรถบัสรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยระหว่างเมือง ถ้าใครมาเที่ยวแล้วแบบไม่เช่ารถขับอ่ะก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะใช้เวลาหน่อยนะ เพราะว่าเวลาเดินทางก็หมดไปเป็นเกือบวันแล้วอ่ะ นี่นะคะ เป็นรถตุ๊กๆที่เขา ใช้ในการ สัญจรถ้าใครไม่ได้เช่ารถนะคะ ไปไหนมาไหนอ่ะ นะคะเป็นร้านกาแฟที่เราจะไปบูโน่ ร้านนี้คนเยอะมากเลยนะ เนี่ยเราต้องมานั่งรอคิว เพื่อที่จะไปนั่งเก้าอี้ข้างในตรงนี้ นั่งรอคิวอยู่ตรงนี้ก่อน ตรงหน้าประตู เดี๋ยวรอเก้าอี้โต๊ะว่างแล้วเดี๋ยวเราถึงจะได้เข้าไปนั่งข้างใน อาหารร้านนี้ก็ค่อนข้างราคาสูงอยู่นะ ก็กาแฟแก้วละเท่าไหร่นะ100
100 บาท
ประมาณแก้วละ100นะคะ ก็ถือว่าสูงอยู่นะ มาแล้วกาแฟของเรา เรามาลองชิมกาแฟกันหน่อย โอเคนะ อร่อยดี หอมด้วย อยู่ดีๆนะ เราก็เดินมาเจอมัสยิดสีแดง เนี่ย เหมือนที่โคลัมโบเลยที่ว่าจะไปแต่ยังไม่ได้ไป นี่ อยู่ดีๆก็เดินมาเจอมัสยิดสีแดง อยู่ที่เมืองแคนดี้ ทีแรกว่าเดี๋ยวจะไปมัสยิดแดงนี่แหละที่โคลัมโบใช่ไหมที่เขาชอบไปถ่ายรูปกันอะแต่ว่ามาเจอที่นี่ด้วยเว้ย เอ๊ะ ก็สวยดีแปลกดี เดี๋ยวเรามากินข้าวแกงที่นี่ดูดีกว่า อันนี้เป็นเมนูของบิวมาแบบเป็นอันนี้เลย เป็นแบบห่ออะไรว่าลำเขาเรียกว่าอะไรลำไหล
ลำไร
ลำไหลอ่ะเดี๋ยวให้ดู ข้าวหมกไก่นั่นเอง เอ๊ะอันนี้ของบิว ส่วนอันนั้นของบุ๊ก
Chicken curry
เป็นยังไงรสชาติ เหมือนที่เนปาลไหม
อันนี้เหมือนที่เนปาลเหมือนกินยาบัต
อะไรบ้างอะ
ข้าวไก่แกงถั่ว ผักดอง อันนี้อะไรวะ มันแล้วก็อันนี้กรอบๆเหมือนเลย
ส่วนของวิวนะ คล้ายๆแกงแบบคล้ายๆแกงเทโพไอตัวข้าวอ่ะมันก็คือข้าวหมกไก่แต่ว่าตัวแกงอ่ะ มันก็จะเป็นแกงเว้ย อันนี้ก็จะมีไก่ด้วยนะ มีไข่ ของตัวกินก่อน ไปค่ะทุกคนตอนนี้เวลาเกือบบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะไป อีกเมืองหนึ่งนูวาร่าเอลเลียกันนะคะ หวังว่าเมืองนั้นจะอากาศเย็นกว่านี้นะ อากาศที่นี่อ่ะเมืองแคนดี้อ่ะค่อนข้างจะแบบ ร้อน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 อบอ้าวหน่อยนะ เหมือนแบบประเทศไทยอ่ะ แต่ว่าที่นู่นอ่ะ เขาว่ามันจะเย็นกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลตั้ง1,800อ่ะ ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้นะคะเราก็ขับรถมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะคะ ระหว่างทางก็คือจะเป็นแบบเนี่ยวิวทิวทัศน์เทือกเขาแบบนี้เลย สวยมาก อันนี้คือ เราแวะข้างทาง แวะกินชากันข้างทางนะคะ เพราะว่ารู้สึกเวียนหัวเล่นโทรศัพท์ไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็นั่งรถไปด้วยคือ ทางที่มาเนี่ยคือแบบคดเคี้ยวตลอดทางเลยนะ เพราะว่ามันต้องไต่เขาขึ้นใช่ไหม ก็ นั่นแหละมึนหัวก็เลยแวะจอดกินชาสักแป๊บนะคะ ตรงนี้มันจะเป็น Factory Tree ก็คือเป็นเหมือนกับ โรงงานผลิต ชา แต่ว่าที่เนี่ยคือเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องชาใช่ไหม ชาซีลอน กาแฟอะไรเงี้ยเขาส่งออกนะคะ ก็เลยแวะเข้ามาดูนิดนึง ให้ดูวิวข้างหลัง สวยไหม แต่ว่าที่นี่อ่ะมันจะแบบอากาศแบบออกควันๆอ่ะ ขุ่นๆควันๆอ่ะ ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดอากาศใสไม่มีควันนะจะสวยมาก เมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้าง
Golden Tip กับSpecial Spice Tea
อันนี้มันคือไอโรงงานชาใช่ไหม
โรงงานชา ใช่ ชื่อ Oak Ray Tea Factory
นี่มาแล้วนะคะ ชาที่เราสั่งไป
โอ้
อ้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ Spice
Yes, spice.
Spice Tea
อันนี้
อันนี้Golden Tip
Golden tips, yes.
ลองชิมหน่อย
Is it ready? Ready to drink or wait? Have to wait.
Have to wait.
Okay.
ชิมชาไป3แก้วแล้วนะคะ กำลังจะเอาชาดำอีก1แก้ว กินแต่คาเฟอีนวันนี้กาแฟไป3 เมื่อเช้ากินกาแฟไปคนละแก้วใช่ไหม แล้วก็ซื้อ ใส่รถอีก1 แล้วก็ตอนนี้มาจอดกินชา3แก้วละ จะกินอีก1แก้วอีกละ <laughs> กินแต่คาเฟอีนทั้งวันเลย มึนหัว ถึงแล้วเราจะถึงแล้ว น่าจะใกล้ถึงแล้วเพราะว่ามันเหลืออีก18 นาที
อ๋อ นี่มันน่าจะถึงแล้วล่ะ
ยัง
วันเนี้ยหมายถึงโซนเนี้ย
โอ้เมืองนี้สวยมาก โอ้ วิวสวยมากทุกคน ถึงแล้วนะคะ Nuwara Eliya เดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ เข้า lake เข้าไปตรงข้างริม lake
ถ้าเข้าคนละ
ที่นี่มีค่าเข้านะคะ คนละ600 บาท
สำหรับ
สำหรับนักท่องเที่ยว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนเมืองอะไอคนท้องถิ่นอะ
คน
เราอยู่ตรงริมทะเลสาบเลย ที่นี่มีทะเลสาบด้วยนะ ทะเลสาบชื่อว่า
เกกอรี่
<laughs> เกกอรี่ ทะเลสาบที่นี่นะคะ ชื่อว่าเกกอรี่ ก็ เมืองนี้จะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล1,800 อากาศมันก็เลยค่อนข้างที่จะเย็นตลอดทั้งปีนะ ขนาดตอนนี้เรามาเดือนกุมภาปลายเดือนกุมภาแล้ว อากาศมันก็ยังเย็นอยู่เลยนะ ถึงแม้มันจะมีแดดแต่ว่าลมอะที่มาปะทะหน้า มันก็เย็นอะแล้วก็เป็นเมืองที่ดูน่าอยู่นะคะ ก็คือแบบคนไม่เยอะมาก ก็อากาศเย็นสบาย บ้านเรือนก็เป็นสไตล์อังกฤษอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ดูเรียบร้อย ดูแบบ อยู่กับธรรมชาติได้แบบลงตัว <laughs> ก็คือบ้านเรือนก็คือดูเรียบร้อย ดูแบบสวยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ ถ้าใครมาศรีลังกานะคะ แนะนำเลยนะว่าแบบควรจะมาที่นี่ Nuwara Eliya สักครั้งหนึ่งนะคะ ให้ดูเจตสกีคือโหดมาก ดู โห หิวมากเลยตอนนี้เราก็เลยมาซื้อของกินแถวแถวริม
400
lake เนี่ยแหละ ราคาไม่แพงนะคะ
อันนี้ 300รูปี ถ้าอันนี้400รูปี
300รูปีก็ประมาณ40 บาท
40 บาท อันนี้ เท่าไหร่นะ400
อันนี้ก็ประมาณ50
50 บาท
ราคาไม่แพง หิวมากเดี๋ยวเรากินที่นี่เลย
โอ้
How
อืม
How
อืมก็ฮอทดอกอะ <laughs> ก็ฮอทดอก
อันนี้อะไรวะ
ฮอตไส้กรอกไส้กรอกทอดอะ sausage
อันนี้อร่อยดี มันก็คือไส้กรอกเหมือนไส้กรอกบ้านเราเลยไส้กรอกแดงๆอ่ะ
ไส้กรอกแดง
นี่เป็นวิวจากที่พักของเรา อยู่สูงหน่อยนะ แต่ว่าเห็นเมืองได้ทั้งเมืองเลย แต่ว่าเมืองเนี่ยมันดีนะ มันสวยนะ แต่ว่ามันเป็นควันอะ ที่พักที่นี่ค่อนข้างจะราคาสูงนะ หรือว่าวันนี้เป็นวันหยุดไม่รู้อะคือราคาส่วนใหญ่จะอยู่ที่หลักพันอะพันขึ้นไป แต่ที่เนี่ยมันประมาณแบบ800อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกที่นี่ นี่ห้องพักของเรา ก็ดูสะอาดอยู่นะคะ เล็กไม่กลัวแต่ขอให้สะอาด ห้องน้ำ เช้าวันที่ 4 แล้วนะคะของการที่อยู่ศรีลังกานะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองนูวารานะคะ เมือง ยังอยู่ที่นี่อยู่เพราะว่า วันนี้เราอาจจะนอนที่นี่2 คืนใช่ไหมแล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินหาอะไรกินอยู่ในเมืองนะคะ ที่นี่นะคะเราเดินมาสักพักแล้วเราจะเอาขยะที่อยู่ในรถไปทิ้งเงี้ยมันหาถังขยะไม่เจอเลย เมืองนี้คือแบบไม่ค่อยมีขยะนะ แล้วก็ไม่มีถังขยะด้วย ซึ่งก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะ เอาไปทิ้งที่ไหนที่เดินมาประมาณ15 นาทีแล้วหาถังขยะไม่ได้เลย นี่เป็นปั๊มน้ำมันนะคะ เห็นไหมปั๊มน้ำมันยังไม่มีถังขยะเลย ไม่มีถังขยะ เข้ามาอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง แถวแถวริมถนนเนี่ยแหละ ระหว่างนี้ก็ยังหาที่ทิ้งขยะไม่เจอเลยเหมือนกันนะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะ กินอะไรเสร็จก็ฝากเขาทิ้งที่นี่เลยแล้วกัน ถือมาตลอดทาง ที่นี่นะคะเขากินน้ำร้อนกันนะ เนี่ย เขาเสิร์ฟกันเป็นน้ำร้อนเป็นแก้วๆอย่างเงี้ย โต๊ะข้างหลังก็กินน้ำร้อน มาแล้วค่ะ อาหารของเราเยอะมาก เยอะทุกมื้อ เหมือนฝนจะตกนะคะทุกคน มาแวะกินกาแฟที่นี่ สัก แป๊บหนึ่ง วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ไม่รู้จะไปไหนเลย ส่วนใหญ่นะคะ คนที่มาที่เมืองเนี้ยที่เป็นนักท่องเที่ยวอ่ะก็จะเป็นชาวยุโรป ชาวอเมริกัน คนผิวขาวอ่ะฝรั่งผิวขาวนะคะ จะมาเที่ยว ส่วนคนเอเชียเนี่ยไม่ค่อยเจอนะคะ เจอแต่น้อยมากๆ คนไทยนี่ยังไม่เจอเลยนะ ตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่เคยเดินสวนใครที่ว่าพูดภาษาไทยเลย ก็ เมืองนี้นะคะมันสวยแต่ว่าตอนนี้ควันมันเยอะ จริงๆแนะนำว่าถ้าอยากจะมาเนาะควรมาฤดูหนาวเขาบอกว่าถ้าฤดูหนาวเนี่ยประมาณ ธันวาอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีหมอกควันนะคะ ตอนนี้หมอกควันค่อนข้างเยอะเลย ก็เรามานั่งพักกินกาแฟกันก่อน ยังไม่รู้จะไปไหนเลยนะคะวันนี้ เพราะว่า ยังไม่มีแผนวันนี้ไม่มีแผนทำอะไรเลย ก็คือ แค่เที่ยวชมเมืองนี้ไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตแบบ slow life ไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่รู้จะไปไหน ก็กินกาแฟก่อนละกัน เขาจัดสวนไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ พาสุนัขมาได้ด้วยนะเนี่ย เข้ามาเล่น สวนกว้างขวางร่มรื่น กิจกรรมทางน้ำเพียบนะคะ เจ็ตสกีเอ่ย สปีดโบ๊ทเอ่ย โอ้โห โอ้โห อย่างเร็ว เราก็มานั่งกันอยู่ริม lake เหมือนเดิม เพราะว่าไม่รู้จะไปไหน ก็ การเข้ามาที่นี่นะคะ มันจะต้องเสียค่าเข้าด้วยนะ การที่เข้ามานั่งอยู่ริม lake ตรงเนี้ย มันจะเสียคนละ600รูปี ถ้าตีเป็นเงินไทยก็คนละ70บาท ก็เลยเอาขนมเอาอะไรเงี้ยมานั่ง กินข้างๆริม lake นะคะ ดูเขาเล่นพวกเรือสปีดโบ๊ท อะไรกันอย่างเงี้ยเขาเล่นกันเต็มเลย ที่นี่อ่ะอากาศมันคือมันแบบทัศนียภาพมันดีนะ แต่ว่ามันเป็นควันอะตอนเนี้ยนั่นแหละปัญหาเลยข้อเสียของที่นี่อ่ะ มีแค่อย่างเดียวเลยคือมันเป็นควัน ถ้ามาที่ฤดูที่มันถูกต้องอ่ะ มันน่าจะดีกว่านี้นะคะ น่าจะสวยกว่านี้ เพราะว่าอากาศมันจะไม่ร้อนมันจะเย็นๆตลอดทั้งปีเลยที่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมท้องฟ้ามันก็เป็นสีฟ้านะทุกคน แล้วพอตอนเย็นอ่ะ ท้องฟ้ามันเปิดละ มันเริ่มเปิดมีรูแล้ว แล้วข้างหลังเมฆอ่ะเป็นสีฟ้า เลย แล้วดูใน Google อ่ะ ดูว่าหมอกควันเยอะไหม มันก็ไม่เยอะนะ มันก็แค่80 แต่ว่าบรรยากาศอ่ะมันหมองมองมัวมัวๆแบบเนี้ยเทาๆแบบเนี้ย ก็เลยงง <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะคะ เราจะไปไหนกันต่อคะ
ไปหาอะไรกิน
อยากกินอะไรคะ
ยากจังคำถามนี้ยากจัง <laughs>
และเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะขับรถออกจากเมืองนี้เลยตั้งแต่ช่วงสายๆเลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะขับไกลหน่อย ประมาณสัก4 ชั่วโมงได้มั้ง คือขับลงไปแถวโซนใต้ๆเลยนะคะ ก็คือไปเมืองกอ หรือกอเลนั่นเอง ก็คือเมืองนั้นจะเป็นเมืองที่ติดกับทะเลเลยอะไรเงี้ย อากาศก็คงอาจจะเป็นคนละ feel กับตรงนี้เลย ที่นี่มีเฮลิคอปเตอร์นะคะ ไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะ อันนี้เขาขับ เล่นนะคะ ขับเหมือนชมรอบเมืองอะ่ะ นี่คือคนไม่เตรียมเสื้อกันหนาวมา
ใช่
สำหรับเย็นนี้นะคะ เราก็มากินพิซซ่ากัน ที่ร้านพิซซ่าฮัท รสชาติที่คุ้นเคย เพราะว่าก่อนหน้านี้เรากินแต่อาหารท้องถิ่นทุกวัน แล้วเราก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยคุ้นเคย แล้วก็ไม่ค่อยถูกปากเขาเลยก็เลยกินพิซซ่าเอา วันนี้ก็เลยขอกินพิซซ่า เรามากินเบียร์ที่ร้านนี้นะคะ จามิส ผับ ใช่ไหมชื่อร้านอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นเบียร์ของศรีลังกาเลยนะ
Yes, thank you.
มีแต่ยี่ห้อเนี้ยกับยี่ห้อเนี้ยสองยี่ห้อ แต่ยี่ห้อเนี้ยเป็นเบียร์ที่เขานิยมมากในศรีลังกา ไลออน